รู้ไหมครับว่าครั้งหนึ่ง BSA เคยเป็นผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์รายใหญ่ที่สุดในโลก ในยุค 1950 พวกเขาผลิตรถได้มากกว่า 75,000 คันต่อปี โดยชื่อเต็มของ BSA ก็คือ Birmingham Small Arms Company เริ่มจากบริษัทผลิตอาวุธในอังกฤษ ก่อนจะหันมาทำมอเตอร์ไซค์แบบเต็มตัว รถของ BSA อย่าง Gold Star หรือ A7 Rocket นี่คือสัญลักษณ์ของความเร็ว และความเท่ในยุคหลังสงคราม แต่แล้วทุกอย่างก็เริ่มพังลง เมื่อญี่ปุ่นบุกตลาดด้วยเทคโนโลยีใหม่กว่า ถูกกว่า และทนทานกว่า BSA ไม่ทันปรับตัว ผลิตช้าและต้นทุนสูง จนปี 1973 ต้องปิดฉากตำนานไปอย่างน่าเสียดาย แต่เรื่องยังไม่จบนะครับ เพราะปัจจุบัน BSA ถูกชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่อย่าง Gold Star 650 ที่ยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกของยุคทองไว้อย่างครบถ้วน